คุณต่างๆของกระเทียมมีดังนี้ 1. ฆ่าเชื้อรา คือกลากเกลื้อนและเชื้อราที่เกิดตามเล็บ หนังศีรษะและผม 2. ฆ่าเชื้อยีสต์ชนิดที่ทำให้เกิดลิ้นเป็นฝ้าในกรณีเด็กทารก และทำให้เกิดโรคที่มักจะเกิดในหญิงตั้งครรภ์หรือกินยาคุมกำเนิด ยาปฏิชีวนะหรือยาสเตียรอยด์เป็นต้น โดยรับประทานเป็นเวลานานๆ 3. ลดความดันโลหิตสูง 4. ลดไขมันและคอเลสเตอรอล 5. ป้องกันผนังหลอดเลือดหนาและแข็งตัว 6. ลดน้ำตาลในเลือด 7. ฆ่าหรือยับยั้งเชื้อแบคทีเรียแทบทุกชนิด กล่าวคือมีสารอะลิซินที่มีฤทธิ์ยับยั้งเชื้อแบคทีเรียที่มักทำให้เกิดโรคได้ถึง 15 ชนิด โดยเฉพาะยับยั้งเชื้อพวกที่ดื้อยาเพนิซิลลินได้ดีกว่าเชื้อพวกที่ไม่ดื้อยาอีกด้วย นอกจากนี้ยังฆ่าเชื้อบิด มีตัวที่มีพิษต่อลำไส้ได้ดี โดยมีสารที่สำคัญคือกาลิซิน รวมทั้งสารยับยั้งเชื้อบิดเทียม ซึ่งไม่รบกวนแบคทีเรียตัวอื่นที่มีประโยชน์ต่อลำไส้ 8. ยับยั้งเชื้อต่างๆ เช่น เชื้อที่ทำให้เกิดฝีหนอง และใช้รักษาแผลสด แผลที่เป็นหนอง คออักเสบ ทอนซิลอักเสบ ทางเดินปัสสาวะอักเสบ เชื้อวัณโรค และเชื้อปอดบวม 9. รักษาไข้หวัดและไข้หวัดใหญ่ 10. เป็นยาขับเสมหะและมีฤทธิ์ขับเหงื่อและปัสสาวะ 11. รักษาโรคไอกรน 12. แก้หืดและโรคหลอดลม 13. แก้ธาตุพิการอาหารไม่ย่อย 14. ควบคุมโรคกระเพาะคือมีสาร AS1 ช่วยยับยั้งไม่ให้น้ำย่อยมาย่อยแผลในกระเพาะ และยังช่วยรักษาโรคตับอ่อนอักเสบชนิดรุนแรงได้ด้วย 15. ขับพยาธิต่างๆได้หลายชนิดได้แก่ พยาธิเข็มหมุด พยาธิแส้ม้า พยาธิเส้นด้าย และมีรายงานทดสอบจากอินเดียว่า กระเทียมมีสารไดอะลิกไดซัลไฟด์มีฤทธิ์ใช้ฆ่าพยาธิไส้เดือนได้เป็นอย่างดี 16. แก้เคล็ดขัดยอกและเท้าแพลง เพราะมีสารอัลลิซินเป็นตัวช่วยทำให้เลือดไหลเวียนมายังบริเวณที่ทาถูนวดได้ดีมากขึ้น 17. แก้ปวดข้อและปวดเมื่อย 18. ต่อต้านเนื้องอก 19. กำจัดพิษตะกั่ว 20. บำรุงร่างกาย ประเทศญี่ปุ่นได้ค้นพบสารในกระเทียม ชื่อสคอดินินไม่มีกลิ่น แต่มีประโยชน์ต่อร่างกายหลายอย่าง รวมทั้งช่วยให้เนื้อเยื่อเจริญเติบโต และช่วยลดไขมันในร่างกาย ยังมีผู้พบว่ากระเทียมมีธาตุเจอร์เมเนียมค่อนข้างสูง ซึ่งมีคุณสมบัติป้องกันการเกิดมะเร็ง โรคหืด โรคไต โรคตับอ่อน และอาการท้องผูก รวมถึงมีสารชักนำวิตามิน B1 เข้าสู่ร่างกายได้ดีขึ้นเท่าตัว โดยทำให้สารวิตามิน B1 สามารถออกฤทธิ์ได้ดีขึ้นถึง 20 เท่า เราคงจะทราบแล้วนะคะว่ากระเทียมเป็นสมุนไพรที่มีประโยชน์ และเราควรจะมีการรับประทานนะคะ เพื่อทำ